วันนี้นะคะ Sairung จะมาบอก 10 ขั้นตอนในการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง สั่งอาหารฟู้ดเดลิเวอรี่ Grab หรือว่า Lineman นะคะสำหรับใครที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 แล้วนะคะ เงินเข้าแล้วนะคะ ในวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ จะสามารถเริ่มใช้ สิทธิ์ของคนละครึ่งสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ได้นะคะ ทีนี้นะคะขั้นตอนในการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะทุกคน ก็เริ่มจากการที่เราไปที่แอปเป๋าตังนะคะ และกด G Wallet ค่ะทุกคน ขั้นตอนที่ 2 ก็กดเลือกคนละครึ่งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ กดเลือก Food Delivery นะคะ แอปนี้จะมีในวันที่ 4 ตุลา 2564 นะคะ ขั้นตอนที่ 4 ให้กดสั่งผ่าน Food Delivery App ค่ะ จะเป็นรูปมอเตอร์ไซค์นะคะ จากนั้นเราก็เลือกแอป Grab หรือว่า Lineman นะคะ ที่เราต้องการที่จะสั่งอาหารนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 6 เราก็เลือกร้านและเลือกอาหารที่ต้องการค่ะ ขั้นตอนที่ 7 เราจะต้องจ่ายค่าส่งนะคะ ส่วนค่าอาหารจะจ่ายในขั้นตอนต่อไปค่ะ แยกกันนะคะ ขั้นตอนที่ 8 มีการแจ้งเตือนของแอปเป๋าตังนะคะ ว่าเราได้ทำการสั่งอาหารนะคะ ขั้นตอนที่ 9 ก็กดรายการที่ต้องชำระ ถ้าเราสั่งหลายรายการก็จะมีเรียงต่อด้านล่างค่ะ ขั้นตอนที่ 10 ก็กดใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะ จากนั้นก็ให้กดยืนยันใส่รหัสผ่านนะคะ และรับสลิปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก www.konlakhrueng.com นะคะ เราจะสามารถ สั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ได้ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ